ฮอดบ้านแล้วเดี๋ยว มาเบิ่งกระเป๋าใบแรกก่อน ใบแรกมีอะไรบ้าง ใบแรกตัวนี้ก็จะเป็นเงินไทยที่เหลือมา เฮ้ย Jag ska ta ut allting först. ขยะไม้จิ้มฟันเอาไว้สำหรับเปลี่ยนซิม เหลือเงินไทยมา บ่ทันได้นับดอกค่ะ ในกระเป๋าเดี๋ยวละเอาไว้นี่ เงินไทยที่เหลือ ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง แว่นตาเอาวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเฮ็ดแล้วจังสิไปอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกพาสปอร์ตเอกสาร power bank ใบแรกผ่านไปกระเป๋าสะพาย ได้ยาสูบให้พ่อใหญ่ห่อหนึ่ง ซื้อมื้อคืนนี่ ซื้ออยู่ข้างนอกมันแพงค่ะ ซื้อข้างในมันสิถูกนะคะ ยาสูบ680กองทิพย์หนึ่งห่อนะคะ680ใส่พาสปอร์ตนะคะซื้อ เดี๋ยวสิหากุญแจก่อน กุญแจเปิดกระเป๋า ใจเย็นๆยาวไปมันยาวไปเนาะ เพราะว่ามันลืมว่าไงได้ของ หากุญแจก่อน นี่ก็จะเป็นพวกพาสปอร์ตเอกสารสำคัญ เอ้ยเดี๋ยวก็เตะกล้องข่อยดอกย่างเห็นบ่บุ นี่ก็จะเป็น เอกสารไทย เอกสารบัตรไทยบัตรต่างประเทศ บัตรประชาชนไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ บัตรรูดเงินใบบัตร ATM ไปใส่อีกใบหนึ่งมันพาสปอร์ต ฮะเป็นบ้าบ่ แน่ โอ้นี่โอ้ มาตกใจ ไม่ได้ซื้อพาดไปสองเล่มนะคะพาดไทยกับพาสเวน พาสเวน มาเบิ่งใบนี้ต่อ ใบนี้เสร็จแล้ว โอ้ลืม เอาขอเอาให้คุณไผ่อย่างด่วน แค่ โอ้ชิดติดแดกข้าเมล่ะ ย่างบ่เบิ่งอีหลีเด้บ่เห็นเด้น่ะ ขอให้กูได้ย่างผ่านบ่ได้สนใจแล้วกูสิตำบ่ตำ ไม่น้อยไปเมืองไทยละป่วยกะทันหันความดันขึ้นนะคะ แล้วก็ไปพบหมอหลายรอบ ก็จะมีใบเสร็จมา เอาให้พ่อใหญ่ส่งเพื่อเอาเงินประกันคืน อันนี้ก็เหลือไว้เวลาไปรอบหน้า ก็เอาไปนำเวลาป่วยฉุกละหุก เฮาก็เอาไปเขาเขียนแล้วเขาก็ใส่ใบเสร็จ แล้วก็มีใบลายเซ็นหมอ หมอเขาก็จะเขียนว่ามีหยังแหน่ เฮาเป็นหยัง รักษาอาการอะไร แล้วเราก็เอากลับมาแล้ว